ย้อนกลับไปดูใน YouTube ได้ลูก เดี๋ยวครูจะลง YouTube ไปให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเนาะ แล้วก็เผื่อคนอื่นเขาด้วย นะครับ เผื่อคนอื่นที่เขาจะสนใจจะเรียนรู้ก็ให้เขาเข้ามาเรียนรู้ได้ด้วย แบ่งปันกันไปนะครับ เพราะบางทีบางคนบอกว่าหนูดูไม่ทันนะครับดูในคาบไม่ทัน ก็เดี๋ยวครูจะลง YouTube เอาไว้ ก็นักเรียนเข้าไปดูในช่อง YouTube ที่ ครูบอกไว้นะครับ ไปศึกษาดูได้เลย หรือว่าใครมีวิธีไหนอื่นๆอีกก็ ลองทำดูนะครับ คือถ้าส่งคลิปไปในไลน์อ่ะมันยาวเกินไปไงไอ้นี่ก็ตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าเลย นะครับครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว มันต้องมาตัดเป็นท่อนๆมันเสียเวลา ตรงนี้นักเรียนอย่าเอียงมีดมากนะครับถ้าเอียงมีดมากตรงนี้แหละคือปัญหาที่เจอเกือบทุกๆครั้งนะครับ ทุกๆปีที่นักเรียนแกะเนี่ยพอปลายผลมะม่วงปั๊บนักเรียนเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปมันก็ถึงเมล็ดแล้วครับ นะครับถึงเมล็ดแล้วฉะนั้นตรงปลายผลไม่ต้องลึกลูก ไม่ต้องลึกนัก เพราะว่าเนี่ยนิดเดียวจิ้งไปนี่ก็เจอเมล็ดแล้วเห็นไหมครับนิดเดียวเอง ลายจะค่อยเล็กลงครับ สังเกตไหมครับว่าครูจะใช้ลายตรงนี้ ยาวนิดนึงและตรงนี้จะสั้นหน่อยเพราะว่าเราต้องเหมือนกับเราเดินสวนสนามมาลูก เวลาตีวงโค้งอ่ะ อีกด้านต้องเดินเร็วใช่ไหมครับหรือว่าเดินขบวนพาเหรดกีฬาสีของนักเรียนเนี่ยพอตีช่วงเลี้ยวโค้งเนี่ยอีกฝั่งต้องก้าวเท้ายาวๆอีกฝั่งก้าวเท้าสั้นๆนะฮะก้าวสั้นๆเพื่อจะได้ให้ได้แถวรัศมีที่สวยเช่นเดียวกันการแกะสลักเหมือนกันลูกตรงนี้ยาวหน่อยฝั่งนี้ก็มาสั้นนิดนึง นะครับสั้นหน่อย ฝั่งนี้ก็สั้นมาหน่อย นะครับ เพราะถ้ายาวเท่ากันหมดเงี้ย มันก็จะไม่สวย ฝั่งนี้ก็ยาวมาหน่อย ตีวงให้มันยาวนิดนึง นะครับแล้วก็ซ้อออกก่อน เนี่ยครับตรงนี้ก็ค่อยสั้นลงมาหน่อย นะครับ ค่อยสั้นมาหน่อยตรงนี้ก็สั้นลงไปอีกครับ เอาออกนิดเดียว ช่วงนี้ก็สั้นเลยครับ ตรงนี้ก็มาเกลาให้เรียบร้อยต้องเกลาก่อนนะตรงนี้มันจะเริ่มจะนูนเห็นไหมครับนูนสูงเกินไปแล้วก็เกลา ยาวมา เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์นี้เราก็เรียนผลไม้ไปตลอดแล้วกันนะครับนักเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อมะม่วงหามะม่วงมาให้ หลายๆลูกหน่อย จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อยๆ แต่ไม่ใช่เอามากินหมด นะครับ ซื้อมาหลายกิโลแล้วนั่งกินหมดอะไรเงี้ย นะครับก็ใช้ของประหยัดประหยัดเอาอีกแล้ว <laughs> ที่บอกว่าเอาอีกแล้วครูเรื่องเข้าเรื่องประหยัดอีกแล้ว เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ ก็ค่อยสั้นเนาะสั้นมากๆตรงนี้ยาวมาหน่อยครับ ซอครับ เอาออกไม่ต้องเยอะแล้วครับตรงนี้ อันนี้สั้นลงครับ เอียงในองศา ตรงนี้สั้นลงไปอีกครับ ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิด ตรงนี้ก็สั้นครับ ตรงนี้ยาวเพราะว่า ลายมันเริ่มโค้งแล้ว เวลาแกะไปสายตาก็ดูไปเรื่อยนะครับกะด้วยสายตาเอานึกถึงขบวนพาเหรดที่ครูละพูดเมื่อกี้นะครับ ช่วงวงโค้งก็ก้าวตรงนี้ก็ก้าวเท้ายาวๆ พอด้านนี้ก็ ไม่ต้องก้าวยาวนะเพื่อรออีกฝั่งหนึ่ง ให้เป็นขบวนสวยนะครับ ตรงนี้ก็สั้นหน่อย ออกไม่เยอะเลยเห็นไหมครับ ออกไม่เยอะเลย <coughs> มีดของนักเรียนก็สำคัญนะครับถ้าใบมีดของนักเรียนเนี่ยมันใหญ่มันกว้างเนี่ยการแกะลายเล็กๆมันค่อนข้างจะยาก แล้วก็ระวังด้วยนะฮะ อุ้งมือนักเรียนจะโดนเป็นแผลลากมาอย่างเงี้ยมีดมันคมลากพูด ไม่อยากจะนึกนะครับ ฉะนั้นต้องมีสติระมัดระวังเสมอ รู้จักวิธีปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นด้วย ระมัดระวังตลอดเวลานะครับการใช้ของมีคมเนี่ยอันตรายมากๆ ถามว่าครูเคยโดนมีดบาดไหมก็มีนะ มันก็มีพลาดบ้างอะฮะเมื่อเช้าเนี่ยแค่ปอกมะม่วงเนี่ย เผลอแป๊บเดียว แป๊บเลยนะฮะปลายนิ้วแค่ปอกนะ ยังไม่ได้แกะเลย ดีที่ไม่ลึกนะครับ ตรงนี้ก็เอียงมา เสร็จแล้วครับ นี่ ได้แล้วเห็นไหมครับตรงนี้ค่อยๆเอียงลายออกมาเห็นไหมครับค่อยๆเอียงออกมาให้มันโค้งตามผลมะม่วง นะครับ ถ้าเราแกะตรงลงมาเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอันนี้ครูเห็น เวลาเข้าไปแกะลายอื่นๆเนี่ยที่ตัวลายใหญ่ๆนะครับเป็นลายตัวสัตว์บ้างอะไรบ้างบางคนลงตรงมาตลอดเวลามันก็หายไปตรงนี้เป็นลายมันก็จะไม่ค่อยสวยให้มันโค้งไปตามรูปทรงนะครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามาดูที่ไม่ใช่นักเรียนแล้วเข้ามาดูนะครับ มันก็เป็นเทคนิคที่เอาไปประยุกต์ใช้เอาแล้วกันมันก็ไม่ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรมากมายหรอกครับเทคนิคแต่ละคนก็มีความงดงามแตกต่างกันออกไปนะครับ เอาละล้างน้ำสักหน่อยนึงแต่นี่ครูใช้วิธีฉีดน้ำนะครับ มันจะดูโอเค นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอซับก่อนนะครับ ครูใช้ทิชชู่แหละจริงๆมันเปลืองเนาะทิชชู่กับน้ำมันเปลืองหน่อย เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ มะม่วงลายพื้นฐานลายกลีบบัวตามชื่อที่ครูตั้งนะครับ บางคนก็เรียกลายดวงข้าวนะครับ เนี่ยได้แล้ว เห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับลูก เนาะไปฝึกนะครับนักเรียนฝึกนะลูกใช้เวลาว่างช่วงซัมเมอร์นี้ให้เป็นประโยชน์นะครับและเดี๋ยวเปิดเทอม เราก็มา เรียนรู้ลายอื่นๆเอานำลายนี้ครับไปสร้างเป็นรูปทรงอื่นๆได้เยอะเลยอย่างที่ครูบอกนะนี่คือลายที่1ของนักเรียนนะครับช่วงซัมเมอร์ลายที่1นักเรียนมีเวลาเรียน4สัปดาห์จะได้4ลาย นะครับลายพื้นฐาน4ลายนี่ลายที่1นะเดี๋ยวลายที่1อันนี้จำไว้นะครับว่าจบตรงแค่นี้นะเดี๋ยวลายที่1เนี่ย มันจะแปลงเป็นลายที่2นะครับแปลงเป็นลายที่2เดี๋ยวติดตามคราวหน้าว่าลายที่2จะมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะลูกนะ สวัสดีครับ